ธนบัตรแบบที่เก้าค่ะโทมัสนะคะธนบัตร แบบแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะโทมัสเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันห้าชนิดราคาหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทและหนึ่งร้อยบาทตามจริงเขาจะเพิ่มขึ้นมาอีกอีกชนิดราคาหนึ่งนะคะคือห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์นี่จริงๆไม่ใช่ของรุ่นเก้าโดยตรงนะคะไอ้ไม่แบบเก้าจะเป็นของแบบที่สี่ที่สมัยรัชกาลที่แปดค่ะแต่ได้นำมาใช้พร้อมกับแบบที่เก้าจึงมารวมเป็นแบบที่เก้าเพิ่มไปเป็นหกชนิดราคา มาคุยกันเรื่องธนบัตรนะคะธนบัตรสมัยสมัยรัชกาลที่เจ็ดค่ะ แบบที่สามค่ะอันนี้รุ่นที่หนึ่งนะคะ รุ่นที่สองค่ะจะมาเป็นสมัยรัชกาลที่แปดค่ะทำไมถึงเป็นแบบเดียวกันใช่ไหมคะรุ่นสองรุ่นสามคือด้วยที่พระองค์ท่านนะคะ เปลี่ยนแปลงสมัยพระองค์ท่านนะคะเปลี่ยนแปลงการปกครองกระทันหันนะคะ เพราะฉะนั้นธนบัตรรุ่นนี้เขาจึงออกแบบมาไม่ทันนะคะออกแบบไม่ทันจึงได้นำเป็นธนบัตรรุ่นนี้ออกมาทำมาใช้เปลี่ยนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นจึงเป็นธนบัตรแบบเดียวกันทุกสิ่งอย่างเหมือนกันหมด เปลี่ยนแปลงเพียงพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เท่านั้นเองค่ะธนบัตรแบบที่สามค่ะรุ่นที่หนึ่งแบบที่สามรุ่นที่สอง เตรียมจัดส่งออเดอร์ค่ะขอบพระคุณที่เมตตาไว้วางใจสั่งป้านาถมานะคะก็จะมีนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่หก ห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เจ็ด หนึ่งสลึงรัชกาลที่หก หนึ่งบาทมีรอสอรัชกาลที่ห้า สภากาชาดไทยค่ะชนิดราคาห้าร้อยบาท ครบออเดอร์นะคะเตรียมจัดส่งค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่สั่งมา เหรียญเอ่อเกือบครบเลยนะคะออเดอร์ค่ะรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้าค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งสั่งออเดอร์มานะคะขอบคุณที่ไว้วางใจป้านาถค่ะขอบคุณมากเลยนะคะป้านาถจัดส่งให้ค่ะ เหรียญเงินแท้ชนิดราคาหกร้อยบาทค่ะสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะพระชนมายุเก้าสิบพรรษานะคะออกเมื่อปีสองห้าสามสามน้ำหนักค่ะน้ำหนักยี่สิบสองกรัมนะคะขนาดสามสิบห้ามมจำนวนผลิต สองหมื่น เหรียญค่ะ เหรียญส่งมาจากคุณกุ้งนครสวรรค์นะคะทั้งหมดนะคะรับเงินไปค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะขอบคุณมากเลยนะคะส่งมาได้อีกค่ะรับตลอดค่ะ เหรียญจากนครสวรรค์นะคะมีตราแผ่นดินค่ะ ตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้าค่ะรับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดค่ะครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดจากนครสวรรค์นะคะขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญสองบาทที่ระลึกสองบาทที่ระลึกตัวหนาที่มีไส้ทองแดงนะคะรับซื้อเหรียญละสามบาท